Cause I'm a really in love with you When I'm looking at this At, ื้อชีฟองอลาคาร์ดร <eni> ุ nah, ่นใหม่วันนี้นะคะวันนี้ความยาวแขนประมาณ4ส่วนนะคะเนื้อผ้าจะเป็นชีฟองแบบมีเท็กเจอร์ในตัวแล้วก็พิมพ์สีลายดอกแบบเรียบหรูคุมโทนหนึ่งจะไม่ฉูดฉาดมากนะคะตัวนี้ดีเทลที่คอนะคะจะเป็นการแต่งลูกไม้เนื้อทอจะเป็นเนื้อทอแน่นนะคะแต่ว่าไม่ได้หนาเหมือนเป็นดีเทลป้ายแล้วก็เป็นคอวีหน้าหลังนะคะ เป็นซิฟหลังนะคะตัวนี้จะมีตัดต่อผ้าให้เข้าทรงนิดหนึ่งแต่ว่าไม่รัดรูปนะคะแล้วก็มีแต่งรูดระบายไปจนถึงด้านหลังเลยส่วนทรงแขนนะคะจะเป็นทรงแขนปล่อยๆแบบไม่มีหลังทวงเน็ตด้านในนะคะกุ้นขอบแขนมาเรียบร้อยความยาวจะอยู่ประมาณสี่ส่วนนะคะตัวนี้สีสวยมากทั้งสามสีเลยสีนี้จะเป็นสีชมพูนะคะ ดอกก็จะเป็นดอกเหลืองฟ้าแล้วก็สีดำจะเป็นสีดอกบันเย็นชัดขึ้นมานิดนึงใส่แล้วทรงสวยมากตัวนี้ใส่แล้วดูเพียวนะคะ3ามสีสวยทุกสีเลยสีจริงจะอยู่ที่ประมาณนี้นะคะมีตั้งแต่ไซส์ S จนถึง 3XL นะคะรุ่นนี้ Because you're everything.